BC-BAT Online Class.
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครูแตมอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาพบกับเมนูพาสต้าเฟตตูชิเน่ซอสอัลเฟรโดนะคะสำหรับวันนี้ส่วนผสมก็มีไม่กี่อย่างเองค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูเส้นกันก่อนนะคะ เส้นวันนี้ครูใช้เป็นเส้นแห้งนะคะ เส้นแห้งวันนี้ก็คือเส้นเฟตตูชิเน่หรือเฟตตูชินี่นั่นเองนะคะ ลักษณะของเส้นเนี่ยก็จะแตกต่างกับลิงกวินี่ก็คือลักษณะของเส้นจะแบนกว่านั่นเองนะคะ เส้นเฟตตูชิเน่เนี่ยจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ขนาดของเส้นก็จะแบนนะคะ แล้วก็มีลักษณะยาวสีเหลืองแบบนี้นะคะ เราสามารถซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้านะคะ หรือว่าร้านค้าทั่วไป ก็จะมีลักษณะรูปทรงแตกต่างกันมีหลายรูปแบบนะคะ เส้นเวลาที่เราซื้อเนี่ยเราก็จะต้องดูด้วยว่ามันเหมาะสมกับการนำไปผัดกับซอสไหนนะคะ วันนี้ซอสที่ครูนำมาเสนอเนี่ยก็คือเป็นซอสขาวนะคะ หรือว่าซอสอัลเฟรโดนั่นเองนะคะ ในส่วนผสมของซอสเนี่ยก็มีเพียงไม่กี่อย่างเองนะคะ ส่วนผสมหลักเนี่ยก็จะมีครีมนะคะ หรือว่าบางคนก็ใช้เป็นนมสดก็ได้นะคะ แล้วก็ตัวชีสนะคะ ส่วนผสมวันนี้ครูเพิ่มโปรตีนของตัวซอสมาก็จะมีไส้กรอกนะคะ หรือว่าใส่แฮมก็ได้ ใส่เบคอนก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นตัวเห็ดวันนี้ครูก็ใช้เป็นเห็ดหอมสดธรรมดานะคะ แล้วก็ ปรุงรสด้วยเกลือกับพริกไทยนะคะ แล้วก็มีหัวหอมผัดนะคะ แล้วก็เตรียมน้ำซุปไว้ด้วยเผื่อว่าลักษณะของซอสเนี่ยมันข้นจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยว่าไอตัวซอสนะคะกับตัวเส้นเนี่ยมันมีวิธีการหรือว่าเทคนิคในการทำยังไงนะคะ เป็นเมนูง่ายๆทำได้สั้นๆเลยเพียงไม่กี่นาทีก็สามารถทานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะก็เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราก็จะมาทำเส้นกันนะคะครูมีผู้ช่วยนะคะพี่จ๊ะจ๋านะคะพี่ปวสแผนกวิชาอาหารและโภชนาการค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะก็เดี๋ยววันนี้พี่จ๊ะจ๋าจะมาเป็นลูกมือนะคะในการช่วยทำนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะวิธีการก็ไม่ยากค่ะเส้นพาสต้านะคะที่เราเลือกมาเนี่ยวิธีการเลือกซื้อนะคะเราก็ดูว่าเราอยากเลือกเส้นหรือว่าลักษณะของเส้นแบบไหนนะคะแล้วก็ที่ลักษณะของเส้นเนี่ยก็จะมี วันบอกวันผลิตแล้วก็วันหมดอายุนะคะ เวลาที่เราเลือกซื้อนะคะ เพื่อที่จะได้ของสดแล้วก็ของใหม่นะคะ คราวนี้เทคนิคหนึ่งอย่างก็คือแต่ละเส้นเนี่ยจะมีวิธีการปรุงแตกต่างกัน ก็คือลักษณะของเส้นเวลาที่เราเอามาทำเนี่ยเราจะต้มเส้นลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะคะ อย่างวันนี้เส้นเนี่ยเราจะไปนำ cooking ต่อก็คือเราจะเอาไปผสมในซอสนะคะ เพื่อทำให้ตัวซอสขาวของเราเนี่ยคลุกไปที่ตัวเส้น เราก็จะมีวิธีการปรุงนะคะ อยู่ที่ประมาณ 5-6 นาที ก็คือต้มเส้นตัวเนี้ยนะคะ อยู่ที่ 5-6 นาที เพื่อที่จะให้มันมีลักษณะที่เป็นลักษณะแบบกรึบๆนะคะ ที่เขานิยมรับประทานกัน หรือว่าเขามีชื่อเรียกว่า al dente al dente ก็คือข้างในเนี่ยจะไม่สุกจนเกินไป จะมีความกรึบๆของตัวแป้งด้วยนะคะ คราวนี้เส้นเนี่ยที่เราใช้ต้มเนี่ยเราจะต้มวันนี้เราจะต้มสัก 5 นาที เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปคลุกกับซอสนะคะ เพื่อทำให้เขาไปสุกต่อในตอนนั้น แต่ถ้าเราต้มจนสุกจนเกินไป พอเวลาที่เราไปคลุกเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวเส้นเนี่ยเละได้นะคะ เทคนิคในการต้มวันนี้ก็คือ สมมุติว่าเรามีเส้นนะคะอยู่ 1 ส่วน ว่าเส้นวันนี้ครูจะทำอยู่ที่ประมาณ 200 กรัม สามารถทานได้ 2 คนเนาะน้ำเนี่ยก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ 2 ลิตรนั่นเองนะคะ วิธีการก็คือพอเราได้น้ำเดือดนะคะ เราก็จะนำเส้นเนี่ยลงไปนะคะ ในการนำเส้นลงไปเนี่ยอันเนี้ยเราใส่เกลือลงไปนะคะ เพื่อเป็นการปรุงรสชาติให้กับเส้นนะคะทำให้เส้นเนี่ยมีลักษณะที่มีรสชาตินะคะในตัวนั้นนะคะ เดี๋ยวพอน้ำเดือดนะคะ เส้นก็ค่อยๆนิ่มนะคะ มันก็จะค่อยๆงวดแล้วเราก็จับเวลาได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เส้นที่เราต้มนะคะ ก็เหลือเวลาอีก 10 วินาทีนะคะ เดี๋ยวพอเส้นขึ้นมาเราก็จะมาน็อกนะคะ เพื่อทำให้เส้นเนี่ยหยุดความร้อนนะคะ ก็จะทำให้ลักษณะของเส้นโอเคนะคะ ไม่ติดกันนะคะ เดี๋ยวให้พี่จ๋าเอาขึ้น นะคะ นะคะเราก็จะได้ลักษณะเส้นนะคะที่มีความนุ่มแต่ก็ยังมีความกรอบข้างในอยู่นะคะเพราะว่าเดี๋ยวตอนที่เราผัดซอสเนี่ยเราก็จะนำเส้นลงไป cooking อีกทีหนึ่งนะคะเราก็จะได้ลักษณะของเส้นเฟตตูชิเน่นะคะที่มีลักษณะนะคะเหนียวนุ่มนะคะเพราะเนื่องจากว่าในตัวเส้นเนี่ยจะมีแป้งนะคะดูลัมนะคะที่มีลักษณะเหนียวนุ่มนะคะสำหรับเหมาะกับการทำเส้นนั่นเองนะคะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำเส้นนะคะขึ้นมานะคะแล้วก็คลุกกับน้ำมันเพื่อทำให้เส้นไม่ติดกันนั่นเองค่ะ พอเราได้เส้นนะคะที่ผ่านน้ำร้อนแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำน้ำมันมะกอกนะคะใส่ลงไปในเส้นนะคะเพื่อทำให้ลักษณะของเส้นเนี่ยมันเคลือบกับตัวน้ำมันนะคะแล้วก็ให้น้ำมันมัน จับที่ตัวเส้นนะคะแล้วก็ทำให้เส้นเนี่ยไม่ติดกันนะคะเราจะพักตัวเส้นนะคะให้มันเย็นนิดนึงนะคะแล้วก็ตัวเส้นเนี่ยเราจะทาน้ำมันไว้นะคะเดี๋ยวเราจะไปผัดซอสกันเลยค่ะ ค่ะก็วิธีต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาผัดซอสกันเลยนะคะขั้นตอนการผัดซอสก็ไม่ยากค่ะเราจะนำตัวเนยนะคะแล้วก็ใช้น้ำมันนิดนึงนะคะแล้วก็ลงไปผัดกับหอมสับนะคะให้สุกนะคะจากนั้นเนี่ยครูก็จะมีตัวของ โปรตีนนะคะที่ได้จากไส้กรอกนะคะแล้วก็ตัวของเห็ดนั่นเองนะคะจากนั้นเนี่ยเราจะปรุงรสนะคะด้วยเกลือกับพริกไทยแล้วก็พลาดไม่ได้เลยก็คือเราจะมีตัวครีมนะคะที่ใส่ลงไปทำให้ซอสเนี่ยมีลักษณะเข้มข้นนะคะแต่ว่าลักษณะของตัวซอสเนี่ยเวลาที่เราจะผัดเนี่ยเราจะต้องผัดแล้วพร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานเลยเพราะเนื่องจากว่าตัวครีมกับเส้นเนี่ยถ้าสมมติเราเสิร์ฟตอนที่มันเย็นเนี่ยลักษณะของครีมเนี่ยมันจะจับตัวเป็นก้อนแล้วก็ทำให้เวลาทานเนี่ยไม่อร่อยนะคะจะได้รสชาติเพิ่มรสชาติที่ดีด้วยการใส่พาร์เมซานชีสนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการผัดซอสกันเลยค่ะ โอเคนะคะเอาสัก200 180ก็ได้ แล้วเราก็ใส่ตัวเนยนะคะลงไป วันนี้เราจะผัดสักประมาณ1คนทานนะคะเส้นประมาณ100กรัมนะคะหรือว่าถ้าเราต้องการผัดเยอะนะคะปริมาณเยอะๆเราก็อาจจะทำตัวซอสไว้นะคะแล้วก็ลวกเส้นไว้พอถึงเวลาที่เราจะทานเนี่ยเราก็นำเส้นกับซอสเนี่ยมาคลุกกันแล้วก็เสิร์ฟเป็นจานๆก็จะทำให้ตัวลักษณะของ เฟตตูชิเน่ของเราเนี่ยมีลักษณะที่น่ารับประทานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ พอ เนยนะคะละลายเรียบร้อยแล้วเราก็จะใส่หัวหอมลงไปนะคะ หรือว่าบางคนมีหอมแดงที่บ้านนะคะมีกระเทียมที่บ้านก็สามารถใส่ลงไปผัดได้เช่นเดียวกันนะคะเพื่อเพิ่ม ความหอมให้กับตัวของซอสของเรานั่นเองนะคะซอสเนี่ยเวลาที่เราผัด หัวหอมเนี่ยเราก็จะให้หัวหอมสุกก่อนเพราะเนื่องจากว่าถ้ามันไม่สุกเนี่ยมันจะมีความแบบกลิ่นเหม็นเขียวนิดนึงนะคะแล้วก็จะทำให้ตัวซอสของเราเนี่ยไม่น่ารับประทานด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นขั้นตอนการทำที่ไม่ยุ่งยากนะคะถ้าเราเตรียมวัตถุดิบไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะใช้เวลาไม่เพียงไม่กี่นาทีนะคะก็จะได้ตัวของตัว พาสต้าตัวนี้แล้วนะคะไส้กรอกกับเห็ดเนี่ยเราสามารถเลือกเนื้อสัตว์ได้หลากหลายชนิดเนาะมีทั้งแฮมทั้งเบคอนนะคะหั่นได้ตามลักษณะที่ต้องการเลยหรือว่าจะไม่ใส่ก็ได้นะคะจะทานเป็นตัวครีมกับเส้นเลยก็ได้เช่นเดียวกันเราก็จะได้กลิ่นนะคะสำหรับหอมที่ผัดขึ้นมาแล้วนะคะ ลดไฟนิดนึง เราก็จะใส่ตัวไส้กรอกลงไป ผัดให้ไส้กรอกนะคะได้ความร้อนนิดนึงนะคะแล้วก็ตัวเห็ดวันนี้เราก็ใช้เป็นเห็ดหอมสดนะคะหรือว่าบางคนอาจจะเปลี่ยนเห็ดตัวอื่นก็ได้เช่นเดียวกันนะคะลักษณะของซอสวันนี้ก็จะเป็นซอสขาวเนาะเวลาที่เราไปผัดคู่กับเส้นนะคะก็จะได้รสชาติที่กลมกล่อมมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราผัดเราจะเพิ่มน้ำซุปนะคะหรือเป็นน้ำเปล่าก็ได้เช่นเดียวกันนะคะให้ตัว เดี๋ยวพอตอนที่เราใส่ครีมลงไปนะคะเราจะลดแก๊สลงแล้วก็ค่อยๆคนให้ตัวครีมเนี่ยมันมีลักษณะข้นนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราจะมีวิธีการเช็คเนาะถ้ามันใสจนเกินไปเนี่ยเส้นมันก็จะไม่ตัวซอสก็จะไม่เคลือบที่ตัวเส้นเนาะแต่ถ้ามันข้นจนเกินไปพอเวลาเรายกขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีลักษณะที่เป็นก้อนนะคะวิธีการทำวันนี้มันไม่แตกต่างกับตัวที่เราทำตัวของคาโบนาร่าเนาะถ้าเป็นคาโบนาร่าเนี่ยเราก็เพิ่มแค่ไข่แดงลงไปก็จะเป็นลักษณะของการทำคาโบนาร่าแล้วนะคะก็จะเลือกนะคะรับประทานแล้วแต่คนชอบเนาะตัวซอสขาวเนี่ยบางคนก็ไปทานคู่กับสเต็กก็ได้นะคะสามารถทำได้หลากหลายเมนูเลยนะคะโอเคพอเราได้ตัวนี้แล้วเราก็จะใส่ตัวครีมลงไปนะคะ ผัดเลยลูก เราก็จะดูนะคะลักษณะของครีมกับตัวเครื่องเคียงนะคะผัดให้มันเข้ากันเนาะอาจจะเติมน้ำซอสไปน้ำซุปไปหน่อยนะคะ โอเค นะเดี๋ยวดูวิธีการเช็คนะคะ ก็คือลักษณะของซอสที่อยู่ในกระทะเนี่ยวันนี้ครูใช้ซอสที่มันเข้มข้นเนาะพอเวลาเราผัดเนี่ยเขาจะใช้ระยะเวลาในการที่จะทำให้มันสุกเนี่ยไม่นานนะคะ วิธีการเช็คก็คือพอเราลูดขึ้นมาแบบเนี้ยถ้าตัวครีมค่อยๆไหลมาชนกันแสดงว่าได้ลักษณะที่ข้นแล้วเนาะแต่ถ้าสมมุติว่าเราคนไปแล้วน้ำเนี่ยรวมมาบรรจบกันเนี่ยแสดงว่ายังใสอยู่นั่นเองนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะทำเสร็จแล้วเราก็จะทานกันเลยนะคะ เราก็จะนำเส้นเนี่ยลงไปคลุกได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะปรุงรสนะคะ ด้วยเกลือกับพริกไทยนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติให้กับตัวของซอสของเรานั่นเองนะคะพริกไทยเนี่ยเราอาจจะมาปรุงข้างนอกก็ได้นะคะ เพื่อทำให้สีของซอสเราเนี่ยมีความสวยงามมากยิ่งขึ้น แล้วก็ตัวพาเมซานนะคะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ เราใส่เข้าไปเพื่อเพิ่มรสชาติ หรือว่าเราจะใส่ตัวพาเมซานชีสขูดฝอยข้างบนหน้าพาสต้าเลยก็ได้นะคะ วันนี้เดี๋ยวพอลักษณะของซอสได้ที่แล้วเราก็จะนำตัวเส้นใส่ลงไปนะคะ เราก็จะได้ลักษณะของเส้นกับซอสที่มันเคลือบกันพอดีนะคะ ถ้าสมมุติว่าเรา ต้มเส้นนะคะ จนสุกจนเกินไป พอเวลาเราไป cooking ในกระทะเนี่ยมันเกิดความร้อนอีกก็จะทำให้เส้นเนี่ยเละได้นะคะโอเค นะคะแบบนี้ เดี๋ยวเราตักใส่จานกันเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวจะเอาลงมาวางกับโต๊ะนะลูก โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาตักกันเลย นะคะเราก็จะได้เมนูนะคะที่สามารถทานได้นะคะในมื้อกลางวันนะคะหรือว่าจะทานเป็นมื้อเย็นก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเส้นพาสต้าเฟตตูชิเน่นะคะซอสอัลเฟรโดนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะมีเส้นมีเครื่องนะคะแล้วก็ซอสที่เคลือบกับเส้นแล้วนะคะเราก็นำพาร์เมซานชีสนะคะที่ได้นะคะโรยไปข้างบนเลย ใครชอบทานเยอะนะคะก็สามารถโรยได้เลยนะคะแล้วก็อาจจะเพิ่มพริกไทยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับ เส้นพาสต้าเฟตตูชิเน่ซอสอัลเฟรโดค่ะ ค่ะก็อันนี้นะคะก็จะเป็นเมนูพาสต้าเฟตตูชิเน่ซอสอัลเฟรโดนั่นเองนะคะสามารถไปทำเองได้ที่บ้านนะคะแล้วก็ทำง่ายๆนะคะวัตถุดิบที่ใช้ก็ไม่เยอะนั่นเองนะคะลักษณะของ รสชาติก็จะออกเค็มๆนะคะมันๆนะคะแล้วก็หอมตัวชีสนั่นเองนะคะเผื่อว่าคนไหนจะไปทำทานนะคะก็สามารถทำได้เลยนะคะเดี๋ยวคลิปถัดไปนะคะพบกับคุณครูนะคะแล้วก็พี่จ๊ะจ๋านะคะในหัวข้อพาสต้านะคะแต่เราจะมาดูกันว่าเราจะทำเป็นซอสอะไรนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ครูกับพี่จ๊ะจ๋าก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ